จิตที่ปราศจากกิเลสตัณหาราคะโทสะเนี่ยเขาบอกว่าเบาสบายนะครับ เปรียบเหมือน ปุยนุ่มหรือเหมือนนกโบยบินนะ หมายความว่าถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์และสะอาดเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องมีภาวะกังวลใดๆทั้งสิ้นฝรั่งเขาเคยทำงานวิจัยว่าคนทำสมาธิเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย นะความเครียดทั้งหลายถ้าวิ่งเข้าสู่จิตใจเราก็จะผ่าน หรือดีลิทออกทางหน้าผากหมดนะก็จะไม่เก็บเอาไว้ฉะนั้นคนทำสมาธินะยิ่งนานวันก็ ยังอายุ ยังดูหน้าตา ผ่องใสยังดูหน้าตาเหมือนอายุยังไม่มากอะฮะก็เหมือนกับยังหนุ่มยังสาวอยู่ตลอดหรือว่าอายุลดลงไป 10-20 ปีนะครูบาอาจารย์หลายท่าน 80-90 ก็ยังดูเหมือน 60-70 นะครับทีนี้ การปฏิบัติธรรมเนี่ยถึงขั้นบรรลุนิพพานเนี่ยนะ มันจำเป็นจะต้องเสียเงิน 20,000 30,000 ไหมนะค่าบรรลุนิพพาน นะการบรรลุนิพพานการบรรลุธรรมเนี่ยนะธรรมพุทธเจ้าเป็นธรรมที่ของฟรีนะของฟรีหมายความว่าธรรมที่อยู่ตามธรรมชาตินะ ไม่มีอะไรฮะนะเดินเดินนอนนั่งก็ทำสมาธิได้นะเดินจงกรมว่ายน้ำก็ทำสมาธิพุทโธพุทโธได้นะท่านจะฟิตเนสจะทำวิ่งเดินอะไรก็พุทโธพุทโธทำสมาธิได้ หรือการบรรลุธรรมนะบรรลุนิพพานเนี่ยนะ มันไม่จำเป็นต้องเรียกว่าไปเสียเงินเสียทองนะเห็นไหมฮะว่า หลายๆท่านเนี่ยตั้งสำนักปฏิบัติธรรมก็เป็นของฟรีนะฮะถ้าเรียกเก็บเงินก็พึงสังวรไว้ว่า คอร์สนั้นนะมันไม่ใช่ ตามแนวทางของพุทธะหรือของพระเจ้าแล้วนะครับ ฉะนั้นหลายท่านเห็นไหมว่าการเผยแผ่ธรรมของพระเจ้าเนี่ย ไม่ควรจะต้องมาเสียเงินเสียทองนะครับเรียกเก็บเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็มี บางคนนะที่เก็บเงินนะบอกว่าบรรลุธรรมมันง่ายนะเสียเงิน 25,000 เรียนจบครบเลยนะได้นิพพานทันทีจ่าย 25,000 นะจริงๆในการบรรลุธรรมขั้นนิพพานเนี่ยนะ มันถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะ ไม่ยากนี่หมายความว่าถ้าท่านสามารถก่อนตายนะแม้ก่อนตายลมหายใจสุดท้ายของท่านนะ ถ้าท่าน สามารถกำหนดจิตพิจารณาไตรลักษณ์นะอนิจจังทุกขังอนัตตาสังขารไม่เที่ยงไม่เที่ยงทุกๆไม่ใช่ของเราแล้วก็พิจารณาถึงสัจธรรมไปด้วยนะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะสอนลงไปที่จิตตัวเองหรือใจตัวเองให้ใจตัวเองยอมรับความตายได้อันนี้บรรลุธรรมได้เลยนะ เขาเรียกว่าบรรลุธรรมแบบสัมมาสีสีนะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไหม แต่การที่คนเราจะบรรลุธรรมแบบสัมมาสีสีหรือในวิธีเดียวก่อนตายนะมันยากนะ ก่อนตายหลายคนก็บอกว่าโอ้ยห่วงลูกห่วงหลานห่วงสมบัติไอ้น้อยอยู่ไหนนะ ลูกคนเล็กคนโตอยู่ไหนคนนั้นอยู่ไหนคนนี้ไหนนี่เรียบร้อยนะอันนี้บรรลุธรรมไม่ได้หรือบรรลุธรรม ขณะที่เรายังใส่สายระยงระยางอยู่เนี่ยก็ยากที่จะพิจารณาได้นะครับรวมถึงว่าบรรลุธรรมขณะที่โอ้ยกำลังเจ็บปวดเนี่ยบางคนเป็นมะเร็งนะบางคนเป็นโน่นเป็นนี่นะบางคนต้องตัดแขนตัดขาเนี่ยเป็นเบาหวานเนี่ยนะ บางคนต้องฟอกไตเนี่ยมันบรรลุธรรมยากที่จะพิจารณาแยกกายแยกจิตมาพิจารณา แบบให้หลุดพ้นแบบนิพพานแบบสัมมาสีสี ได้นะฉะนั้นก็ ถามว่าง่ายไหมก็ถ้าคนที่เคยฝึกจิตนานๆเข้าจนแยกกายแยกจิตได้นะมากำหนดไตรลักษณ์ได้ก็ถือว่า ก็สามารถศีลได้มีโอกาสสูงนะครับ ก็ อาจารย์เองก็เคยลองกับคุณพ่อนะก็กดออก วินาทีก่อนตายก็ให้คุณพ่อพิจารณาไตรลักษณ์นะอนิจจังทุกขังอนัตตาสังขารไม่เที่ยงที่เราทุกข์ไม่ใช่ของเรา เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดานะจนคุณพ่อพิจารณาอยู่ประมาณ3ครั้งนะก็ตายเลยฮะก็สิ้นลมหายใจก็ถือว่าไปอย่างสงบ ส่วนจะบรรลุธรรมขั้นไหนเราก็ไม่รู้นะแต่เขาก็บอกว่า มีครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคุณพ่อไปไกลกว่าโสดาบันตามที่เราหวังไว้ก็ถือว่าโอเคนะ ฉะนั้นคุณพ่อฝึกสมาธิเป็น10 ปีนะฮะ กว่า เราจะสามารถช่วยเหลือคุณพ่อได้ในวินาทีสุดท้ายคือให้ตายแบบสงบแค่นั้นพอระหว่างแค่นั้นนะอย่างน้อยถ้าไปบรรลุธรรมสักขั้นโสดาบันก็ได้นะโสดาบันก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกประมาณ คือกลับมาเกิดอีกประมาณ ไปสุดก็1ชาติ3ชาติ5ชาติ7ชาติคือสูงสุดนะของโสดาบันนะฮะหลายท่านก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยนะไม่ต้องไปถึงขั้นอรหันต์ก็ได้นะ เพราะถ้าถึงขั้นอรหันต์มันก็ ค่อนข้างหนักนะฮะท่านต้อง วิปัสสนาอีกเยอะนะต้องใช้เวลาหลายปีครูบาอาจารย์สายมั่นเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยวัดธรรมกัน พอจะบรรลุธรรมนะเล่นบวชตั้งแต่เณรนะแต่มันจะเป็นพระ หนุ่มๆเลยนะ20-30 ปีนะกว่าจะบรรลุธรรมก็ใช้เวลา 20-30 ปี 40 ปีนะหลวงปู่มั่นก็ใช้เวลาตั้ง 40-50 ปี กว่าจะบรรลุธรรมนะการบรรลุธรรมบรรลุธรรมเป็นขั้นไม่ใช่เสียเงิน 25,000 คอร์สเดียวจบนิพพานเลยเนี่ยโอ้โหยังไม่ไปโสดาสกทาคามีอนาคามีแล้วก็อรหันตผลเลยนี่ก็ต้องฟังหูไว้หูนะอย่าไปหลงเชื่อบางทีนะถามว่าไอ้การที่ คนที่บอกว่า บรรลุธรรมง่ายๆเนี่ยเราลองไปดูเนี่ยลองให้เขานั่งสมาธิหรือเดินจงกรมให้เราดูสัก3 วัน 3 คืนเนี่ยห้ามหยุดนะห้ามพักนะฮะ คนที่จะบรรลุธรรมขั้นอรหันตผลได้เนี่ย เขาจะต้องสามารถแยกกายแยกจิตได้นั่งสมาธิข้ามวันข้ามคืนได้สบายมากเดินจงกรมข้ามวันคืนได้สบายมากนั่นคือเขาทิ้งกายสังขารหรือละสักกายทิฏฐิแล้วนะครับ ก็ฝากหลายท่านว่าอย่าตกเป็นเหยื่อนะพวก สำนักทั้งหลายเนี่ยฮะที่เป็นการเรียรายหาเงินจากแนวความเชื่อเนี่ยนะความเชื่อเป็นสิ่งที่ สามารถเอามาทำประโยชน์หากินได้นะแต่ต้องให้มันพอเหมาะพอควรนะ ตั้งศาลตั้งอะไรก็ถือว่าพอได้นะพอได้อยู่นะแต่อย่าไปเรียกร้องเงินทองจนแบบมหาศาล จนแบบ โอ้โหร่ำรวยเลยนะเอาคอร์สนิพพานละ 25,000 นะที่ดู10 คนก็ 250,000 แล้ว100 คนเท่าไหร่นะฮะ 2,500,000 กะ ทำคอร์สนิพพานเอาจนรวยนะก็ฝากหลายท่านให้ระวังไว้นิดนึงนะอย่าไปหลงเชื่อนะ แล้วการที่บอกว่าจ่าย 25,000 จบครบไปนิพพานเลยเนี่ยอันนี้ถือเป็นการ ฉ้อโกงประชาชนนะฮะหรือเป็นหลอกลวงประชาชนได้นะครับเพราะหากท่านเรียกร้องเงินทองจริงนะก็ไปนิพพานแล้ว 25,000 เนี่ย ก็ถือไม่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนานะ ก็ผู้เสียหายก็คือใครผู้เสียหายก็คือคนที่เสียตังค์ไปแล้ว 25,000 เนี่ยก็ไปแจ้งความดำเนินคดีได้นะฮะเพราะถือว่าเขา เจตนาที่จะหลอกลวงหรือฉ้อโกงเรานะคนผู้เสียหายก็ สำนักพุทธก็เป็นผู้เสียหายได้นะก็ถือว่าเข้าข่ายหรือฉ้อโกงประชาชนนั้นเป็น เรื่องที่เรียกว่าอะไรนะฮะ เป็นความผิดต่อรัฐนะ ประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้เสียหายฉะนั้น ผู้เสียหายทั้งหลายเนี่ยนะประชาชนทั้งหลายก็แจ้งความได้นะ ฉะนั้นอย่าหาทำนะไป เข้าคอร์สนิพพาน 25,000 เรียกเงินเรียกทองเขาต้องระวังนะหลายๆท่าน เปิดสำนักปฏิบัติธรรม หลายๆที่แล้วเรียกเก็บ เงินทองเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆก็พอได้อยู่นะอาจารย์ว่าบางทีก็อาจจะมีค่าน้ำค่าไฟค่าห้องพักเนี่ยพอได้อยู่นะ ส่วนคอร์สที่เก็บกันแพงๆนะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยก็มันก็เกินไปนะรวมถึงไปรับรองนะว่าบรรลุธรรมเลยบรรลุนิพพานเลยเงี้ยอันนี้ถึงเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหลอกลวงประชาชนก็ดูอะไรดูมันตรงตามหลักพุทธศาสนาไหมนะ